กูหนี
โดด
กูบ่หนี
เบิ่ง
วันนี้นะครับเรามาตีผึ้งนะครับ
ดูตีผึ้งนะครับ
รังไม่ใหญ่มากครับ
สวัสดีครับนี่ผมจะมาถ่ายผึ้งกันนะครับ
ยอดครับ กองเชียร์นี่กองเชียร์ ไหนใครอยากเข้ากล้องมานี่
เฮ้ย โอ้โห
ใครอยากเข้ากล้องมานี่
เขามีคนหน่อยดิ อายุเบีย
ไอ้ไม่อยากไม่เป็น
ยามองนะครับดูนี่ครับยามองเลยเดียว
บิว
ปลาแต่เขาเป่านะครับดูครับ ไอ้ก็มาฟัน ดูนี่ครับ
เฮ้ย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 
เรียกเขาได้ทางมิมนะครับทุกคน โอ้โห มันไม่ได้เกี่ยว
โอ้ ฮะไอ้เอ้าเฮ้ยเขาไปหลังเลยบิว ปืนบิวโอ้
โอ้โหทุกคนว้าว
เฮ้ย
เอาเดี๋ยว
ตัวเตียงโยนมาเลยโยนมา
นี่ครับ รังผึ้งครับ จอดครับ
ไอ้มา เอามาโยนมาเลย เอามาเนี่ยเอามาให้เบิด
เดี๋ยวเราไปดูรังที่สองกันครับ
อ่ะมีอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไอ้เห็นปะ
บิวรักเรียกกูได้ยิน
ไอ้ชื่อช่อง YouTube ไอ้ชื่อหยัง ฮะ
นี่ครับอีกรังนะครับ
ช่องไอ้ชื่อหยัง ไอ้ลง YouTube ปะ โอ้ยบิวห้ามได้เลยปะเนี่ย
รังนี้ไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับ
มีน้ำไม่หัน บ่ ไอ้
อย่างนี้รังเล็กครับ
มาเลยถือให้ขอถือเลย โอ้ ไอ้ลง YouTube ปะ ฮะ
โอ้
ชื่อช่องอีหยัง
เดี๋ยวไอ้เบิ้ง
เสร็จแล้วไอ้ให้เบิ่งเลย โอเคบาย
นี่ครับ
ได้ห้ามไงเมื่อ
เฮ้ยพูดนะพูดนะ
คุณน่ะ
พูดนะโอ้ย ได้เดี๋ยวเสร็จแล้วไอ้เดี๋ยวไอ้เขาให้เบิ่งช่อง ไอ้เขา
ให้กินสบาย
เฮ้ยเฮ้ยกินดีกว่า
เนี่ย
เออตัวนี้มันกินได้ กูพออันกูกว่าดู
มาหันกันนี่ นี่มาหันกันเนี่ยไม่กินได้
พอสมไหม
ไม่เห็นแล้วครับ นี่ครับ มันมาเห็นได้
เห็นแล้ว
เห็นเห็นเห็นมันนี่ไม่เห็นมีตามขากูเดี๋ยว มันไม่แง่แมงยังวะ กูไม่เห็นเลย
นี่นะครับรังใหญ่มากเลยนะครับ
เห็นละ
เห็นไอ้ปะ
เห็นเห็นเห็น
เห็น
เห็นน้อย
เห็นหลายอยู่
น้อยเดี๋ยววะนี่ดิอะไร พวกมึงฉลาดดีว่ะ
เอาเห็นไหมไอ้นะ
วิวเอามีไขมัน อย่าลืมนะครับ กดซิปที่ใครกดดักหมานะครับ กดซิปที่ใครกดดักหมานะครับ
ฝาก กดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ย
subscribe หน่อยนะครับ
แล้วก็กดดักหมาด้วยครับ ตังกู มันสิบางกอกเขาอย่างวะ โอ้โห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  โอ้โห ไปหามันไป
นี่ครับรังไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับ
เย้
ยอดครับ
ตัวดักกู